เออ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 
โดเรม่อนตอนไม้เท้าเตือนภัยล่วงหน้า
โอ้ทำคุกกี้เอาไว้เหรอ
อืมใช่แล้วจ้าเพิ่งเคยทำก็เลยอยากฟังความเห็นจากคนชิมนะจ้า
ต้องไปอยู่แล้วกลับถึงบ้านจะรีบไปเลยนะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นก็
อืมแล้วเจอกันนะ
รอก่อนจะรอนะ
ดีละต้องรีบกลับบ้านแล้วสิเรา ได้โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บใครก็ได้เป็นคนเอาก้อนหินมาวางไว้ตรงนี้
ฮัลโหลโนบิตะ
เอออะ
เจอตัวพอดีเลยคือว่าคนเล่นเบสบอลไม่พอแกไปช่วยเล่นหน่อยได้ป่ะ
คือว่าวันนี้ฉัน
ไปช่วยหน่อยได้เปล่า
อ๋อ ครับ
งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
ใครจะไปกันเล่ายี่ ทางนี้ไปทางอากาศดีกว่ายายยายยาย ไม่ระวังสักบ้างเลยถ้าชนขึ้นมาจะว่ายังไงล่ะเนี่ยอ้าว ฉันจะต้องเกิดมาภายใต้ดวงดาวแห่งความโชคร้ายแน่เลย
ก็นายอยากไม่ระวังตัวเองนี่นะ
ยังไงฉันก็ไม่อยากไปเดินข้างนอกแล้วล่ะ ขอประตูไปไหนก็ได้หน่อยสิ
ตอนนี้กำลังส่งซ่อมอยู่นะไปด้วยคอปเตอร์ไม้ไผ่แทนสิ
ไปแบบนั้นมันก็อันตรายนะนี่ไม่มีของที่ช่วยฉันไปถึงบ้านชิซุกะได้อย่างปลอดภัยบ้างเลยเหรอ
อืม อืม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 อ่ะถ้าอย่างนั้นก็ลองใช้ไอ้นั่นดูแล้วกันนะ
อะไรเหรอ
เออไม้เท้าเตือนภัยล่วงหน้า ต้องเปิดสวิตช์ซะก่อนนะจึ๊ก
แวบ ยินดีที่ได้รู้จักครับเจ้านายแหมคุณนี่ช่างสายตาเฉียบแหลมจริงๆเลยนะครับที่เลือกใช้งานคนอย่างผมถ้าให้ผมคนนี้คุ้มครองแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภัยรูปแบบไหนผมก็สามารถพาคุณหลีกเลี่ยงได้หมดเลยล่ะครับ
อืมอืมอืม เออเออเออคือคือคนที่อยากให้ช่วยคุ้มครองนั่นไม่ใช่ฉันหรอกนะทางโน้น
หา
อืมอืม
โอ้โอ้ ว้าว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 
อะไรอะไร อะไรเหรอ
อุ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยยังกับได้เห็นคำว่าโชคร้ายปรากฏอยู่บนใบหน้าของคุณเลยนะเนี่ยคนอย่างคุณนี่แหละที่เกิดมาภายใต้ดวงดาวแห่งความโชคร้ายโดยแท้
ฟังพูดก็สิ
เอาเมื่อกี้นี้นายเองก็พูดแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
แต่ว่ากรุณาวางใจเถอะนะครับเพราะผมคนนี้จะช่วยคุ้มครองคุณจากภัยอันตรายเอง
เออเอาแล้วนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวฉันอาจจะออกไปข้างนอกหน่อย
ฮะ จะไปไหนเหรอ
เออนิดหน่อยนะอย่างนั้นระวังตัวด้วยนะ
เออ
ให้ผมคนนี้จัดการทุกอย่างเถอะนะครับ
แล้วนายจะคุ้มครองฉันยังไงเหรอ
คอมพิวเตอร์พยากรณ์อันตรายที่ติดตั้งอยู่ในภายในตัวผมเนี่ยนะจะทำการพยากรณ์อุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณและผมจะคอยเตือนคุณเองล่ะครับ
ไม่ค่อยจะเข้าใจเลยแฮะ
ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีอันตรายอะไรผมจะช่วยเตือนคุณไง
เข้าใจแล้วล่ะถ้างั้นก็รีบไปที่บ้านชิซุกะกันเถอะ
ครับเฮ้ยระวังระวังระวังครับ
อะไรเหรอ
เวลาออกจากห้องต้องระวังให้มากเพราะเราไม่ทราบเลยว่าข้างนอกจะมีอันตรายแบบไหนนะครับ
<laughs> ในบ้านเนี่ยน่าจะมีอันตราย <laughs> เออเออ
ไม่ได้นะครับคุณต้องเช็คสถานการณ์ข้างนอกก่อนนะครับ
เหรอเหรอ
ม
เสียงนี่มันแม่ แถมกำลังโกรธอยู่ด้วย
มาทางนี้เร็วเข้า
โนบิตะนี่มาอะไรกันฮะ อ้าวไม่อยู่เหรอ เฮ้ยคอยดูเถอะถ้ากลับมาเมื่อไหร่แล้วก็โดนดีแน่ๆ
เกือบไปแล้วไหมล่ะ แม่เจอกระดาษสอบที่ซ่อนไว้อะสิ
เห็นไหมล่ะครับอันตรายเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราไม่อาจทราบได้เลยอ่ะ
จริงด้วยเนอะ
อืมอืม เอาแวะ อืม นี่
อืมอืม
ท่าทางจะปลอดภัยนะครับเอาละเราไปกันเถอะ
อืม
ไอ้หยุดครับหยุดก่อน
จะจะจะอะอะไรเล่า
ดูที่เท้าสิครับ
ฮะเอ้ามาอยู่ที่นี่ได้ไงเกือบไปแล้วไหมล่ะถ้าเหยียบลงไปก็ล้มอีกแน่เลยขอบใจมากนะคุณไม้เท้า
ยื้ยไม่เป็นไรนะครับอืมผมไม่น่าเชื่อตอนมองซ้ายมองขวาเมื่อกี้นี้ไม่เห็นหรอกเหรอแบบที่ต้องคอยเตือนให้มากกว่าเดิมซะอีกแล้วนะเนี่ย อ่ะเอ้ยช่วยเดินระมัดระวังหน่อยได้ไหมล่ะครับ
ทำไมเล่าก็ถ้ามีนายอยู่ก็ไม่เห็นน่าห่วงเลยนี่
แต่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 ว่าผมทำได้แค่เตือนเฉยๆนะครับถ้าหากคุณโนบิตะไม่ระมัดระวังตัวเองล่ะก
อย่างนั้นเหรอ
็ ยายระวังครับ
อะไรอะ
ก่อนจะเลี้ยวที่หัวมุมต้องเช็คให้ดีซะก่อนสิครับ
เออเออจริงด้วย อืม ท่าทางจะปลอดภัยนะ
ไม่ครับที่กลางถนนมีกระป๋องอยู่เห็นไหมครับส่วนด้านขวามีท่อระบายน้ำที่ไม่ได้ปิดฝาต้องระวังให้มากๆนะครับ
รู้แล้วล่ะนะนายนี่ที่เป็นห่วงจังเลยนะ อ้าย แย่แล้วคุณครู
ยายระวังนะครับ
ไม่ใช่เวลามาระวังแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ หมด
โนบิตะทำอะไรอยู่อะฮะไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีมนุษย์ที่ซุ่มซ่ามถึงขนาดนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยอ่ะ
โอ้โห โอ้ยคอยคิวแถวยาวเลยโอ้โหสมกับเป็นแป้งทอดร้านดังจริงๆเลยจะมีเหลือมาถึงเราหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
โดนก็จนได้นายเองก็อยู่ด้วยแท้ๆพึ่งพาไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยนะครับเพราะผมได้เตือนคุณอย่างชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วคุณโนบิตะผิดเองไม่ระมัดระวังตามที่ผมเตือนน่ะ
ไงงั้นน่ะ
แต่เนื่องจากดูเหมือนว่าคุณโนบิตะเนี่ยจะเป็นคนที่ขาดความระมัดระวังอย่างยิ่งยวดเพราะฉะนั้นต่อไปผมจะเตือนให้เข้มกว่านี้
เออเออเออนะไม่เห็นจะต้องซีเรียสขนาดนั้นเลย
ไม่ได้นะครับยังไงผมก็จะนำท้ายคุณโนบิตะไปจนถึงที่จุดหมายอย่างปลอดภัย
เออ เออเรื่องนั้นนะมันก็ดีอยู่หรอกนะ
ถ้างั้นก็รีบใส่ถุงเท้าได้แล้วล่ะครับ
เออเออ
เราจะได้ไปกันนะ
เฮ้ยเอาครับครับ
หยุดก่อน
อะไรอีกเล่านี่เพิ่งจะเริ่มออกเดินเองนะ
เดินกลางถนนแบบนี้มันอันตรายนะครับช่วยเดินให้ชิดริมกว่านี้หน่อยสิ
ยุ่งจริงๆเลยนายเนี่ย
อย่าเพิ่งไปครับถ้าหากเดินไม่มองทางข้างหน้าคุณอาจจะเดินตกท่อหรือชนเสาไฟฟ้าอีกก็ได้นะครับ ต้องอย่างนี้สิครับมาพยายามเดินให้ห่างจากกำแพงประมาณหนึ่งเมตรนอกจากนี้ระหว่างทางเดินต้องคอยมองเท้าแล้วก็มองข้างหน้าได้ด้วย
เดินไม่สะดวกเลยแฮะแบบเนี้ย
อ้าวระวังนะครับระวัง
อ้า ทำอะไรอะ
ก็ดูนั่นส
ฮะ
ิ
ก็แค่นกพิราบเองไม่ใช่เหรอ
อันตรายนะครับถ้าจู่ๆมันนึกอยากจะพุ่งลงมาจิกหัวคุณว่าไง
ไร้สาระน่ะ
ไม่งั้นมันอาจจะถ่ายของเสียลงมาก็ได้นะ
ของเสียงั้นเหรอ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเออนั่นแหละครับ
พอสักทีจะได้ไหมแล้วแบบเนี้ยเมื่อไหร่ฉันจะถึงบ้านชิซุกะสักทีล่ะเนี่ย
เจ้ยพูดอะไรอย่างนั้นล่ะครับที่ผมทำนี่ก็เพราะหวังดีคุณโนบิตะนะครับ
รู้แล้วนะรู้แล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนระวังครับ
คราวนี้อะไรอีกเล่า
ก็ดูตรงนั้นสิครับหัวมุมตรงนั้นเป็นสี่แยกสี่แยกจราจรนะครับ
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ยหึงเลยกลิ่นของอันตรายโชยออกมาหึงเลยมาทางนี้เลยครับมาทางนี้
อืม
เดี๋ยวผมจะไปตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าปลอดภัยหรือเปล่า คุณโนบิตะกรุณาอย่าขยับไปไหนอย่าส่งเสียงออกมาแล้วก็อย่าหายใจด้วยนะครับ
เฮ้ยไปหายใจก็ตายสิ
เอางั้นเหรอครับถ้าอย่างนั้นก็หายใจก็ได้
อืม ไม่ตลกเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยไปไม่ถึงบ้านชิสุกะแน่ๆฮะ อย่างนี้เลยดีกว่า เย้ย
เออ
ใจแอน
โนบิตะตามหาตั้งนานทำไมถึงไม่ไปเล่นเบสบอลฮะ
ก็คือคือคือว่า
เย้ยอุตส่าห์บอกแล้วแท้ๆว่าอยากขยับไปไหนอ่ะนี่แน่
โอ้ยอะไรเนี่ยเจ็บนะ
น้อย
คุณโนบิตะตรงนี้ผมจัดการเองคุณรีบหนีไปก่อนเลย
แต่แต่แต่ว่า ฉันว่าอย่าไปหาเรื่อง
โอ้ยเจ็บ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 หน่อยนะแกหน่อยนะเอาละเอาละสู้แล้วสู้แล้วสู้แล้วไปไงเป็นไงเยี่ยวเลยไหมหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา ยุ่งแล้วสิ
เยอะ
แกโนบิตะ
อ้า
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
แล้วมาอีกนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยซื้อมาได้สักทีหนึ่งเฉยอ่ะ เอ้ยเออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะฮัลโหลฮัลโหลครับครับโดเรม่อนพูดครับเออเออเออจากห้างในอนาคตเหรออ่ะเออเอออ่ะ แย่แล้ว
ในที่สุดก็มาถึงจนได้นะครับ
ช่างยาวนานจริงๆ
มาช้าจังเลยนะ ฉันน่ะรอจนเซ็งเลยนะเนี่ย
ขอโทษด้วยนะ โอ้ยน่าอร่อยจังเลย
งั้นก็เชิญเลยจ้าทานเสร็จแล้ววิจารณ์ด้วยนะโนบิตะ
อื มคุ้มกับที่ทนลำบากมาจริงๆเฮ้ยทานแล้วนะครับอืมอ้า
เย้ยระวังนะครับระวังระวัง
อะอะไรเหรอ
อันตรายนะครับจะทานโดยไม่ตรวจสอบความปลอดภัยก่อนได้ยังไงล่ะครับ
มันก็ต้องปลอดภัยอยู่แล้วล่ะนะ
เจ้ยก็ไม่แน่หรอกนะครับถ้าเกิดใส่ยาพิษจะว่ายังไงเรา
เฮ้ย ยาพิษเหรอ
โอ้ยเสียมารยาทจังเลยใครก็จะใส่ของแบบนั้นลงไปในขนมน่ะ
พอได้แล้วนายน่ะกลับไปเลย
ยังกลับไม่ได้นะครับผมจะให้คุณโนบิตะทานของที่อาจจะมีโทษกับร่างกายแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด
เฮ้ย
อ๋อ ใจร้าย
ชิซุกะจ๋า
เฮ้ยระวังระวังระวังตอนนี้คุณชิซุกะกำลังโกรธมากเลย
ก็ต้องโกรธอยู่แล้วสิ
นี่ไง
ไปให้พ้นเลย นายทำอะไรของนายเนี่ย
ก็มันช่วยไม่ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณโนบิตะเอาละกลับบ้านกันเถอะ
โนบิตะ เฮ้ยไม่นึกเลยว่าเจ้าไฟท้าเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานเลยโนบิตะขอให้ปลอดภัยเถอะนะนายเอ๋ย
คุณคุณคุณว่ายังไงนะครับ
ก็พูดว่าฉันไม่อยากให้นายมาดูแลอีกแล้วยังไงเล่า
เฮ้ย เฮ้ยอะไรกันทั้งที่ผมอยากให้คุณโนบิตะปลอดภัยนะเนี่ย
โอ้ยยิ่งมีนายอยู่ด้วยมันยิ่งอันตรายซะมากกว่า
ได้ เป็นไปได้ยังไงล่ะครับผมเนี่ยนะทำให้เกิดอันตรายผู้คุ้มครองความปลอดภัยอย่างผมเป็นตัวอันตรายเหรอไม่จริง
อ๋อ
ไม่จริง
เอ้า เฮ้ย เอ้า
จะหายบุ้มแล้วเออหรือว่าตอนนี้โนบิตะจ้าเอ้ย
เอ้ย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 เอ้
โนบิตะโนบิตะเป็นไงบ้างเหรอเฮ้ยดำเลยเออ
ยโดเรมอน ขาวหน้าขอยืมของพิเศษที่ช่วยเตือนอันตรายจากของพิเศษด้วยนะ
เอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวเอ้ยโนบิตะ
โอ้ ย
เฮ้ยบางทีนายน่ะอาจจะเกิดมาภายใต้ดวงดาวแห่งความโชคร้ายจริงๆก็ได้นะโนบิตะเอ๋ย
เอ้ย